พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลาย จงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอเราจะได้ไม่ประมาทในการปฏิบัติความดีแล้วก็ดูศีลของเราศีลบริสุทธิ์ไหม เราเคยปรามาสในคุณพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่า พระสงฆ์หมายถึงพระที่ดี พระที่ดีข้างหน้าเลวข้างใน นั่นเลวเลวทั้งนอกข้างในก็จงอย่ายอมรับนับถือ เพราะเดี๋ยวจะเหมือนกับแม่และก็น้องของท่านกปิละ ท่านกปิละท่านเลวพาแม่และน้องสาวลงอเวจีมหานรกไปด้วยไม่ควร แล้วก็ดูอารมณ์ต่อไปว่าโลภะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมีในเราหรือเปล่า ถ้ามีรีบกำจัดอารมณ์ใจนั้นเสีย อาการที่สองความโกรธความพยาบาทขังใจเรามากหรือเปล่า พยายามลดมันเสียถ้าขังอยู่ ความหลงคิดว่าโลกนี้เป็นของเราร่างกายนี้เป็นของเรามีอยู่หรือไม่ถ้ามีกำจัดมันทิ้งไปเสีย รักษากำลังใจทีละน้อยละน้อยเพื่อตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลง แต่จิตใจจริงๆให้ทรงไว้เสมอว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่นแฟ้น มีศีลบริสุทธิ์จิตใจตั้งไว้เฉพาะพระนิพพาน การทำความดีทุกอย่างเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน และก็ไม่หวังเป็นเทวดาไม่หวังเป็นพรหม ไม่นิยมในความเป็นมนุษย์ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าอารมณ์อย่างนี้ทรงตัวเรามีหวังแน่นอน ว่าตายคราวนี้และตายคราวต่อไปถ้าอย่าเพิ่งตายอีก ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับเรา เราจะเดินไปเฉพาะจุดเพื่อหมายมุ่งตรงพระนิพพาน